ที่นี่ คืออารามฮาวัน หรือฮาวัน Buddhist Monastery เป็นอารามพุทธเก่าแก่โบราณพันปีที่ยังหลงเหลือเพียงแห่งเดียวในเมืองศรีนากาแคชเมียร์แห่งนี้ เมื่อพูดถึงแคชเมียร์คนทั่วไปมักจะนึกถึงทะเลสาบดาน การล่องเรือชิกาล่า ทุ่งดอกทิวลิปนับล้านดอก แต่จะมีสักกี่คนที่นึกถึง วัดพุทธเก่าแก่ เพราะที่แห่งนี้เคยเป็นเมืองพุทธมายาวนานเป็นพันปี นับตั้งแต่สมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์อุปถัมภ์การส่งพระธรรมทูตออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งเก้าสาย ซึ่งสายที่หนึ่งนำโดยพระมัชฌันติกะเถระได้เดินทางไปสู่แคว้นกัสมีละ หรือก็คือแคชเมียร์ปากีสถานในปัจจุบันนี้เอง ซึ่งอารามแห่งนี้เชื่อว่าพระมัชฌันติกะเถระและคณะได้มาอาศัยพำนักที่นี่ และใช้ที่แห่งนี้เป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสมัยนั้น จนทำให้พระพุทธศาสนานั้นยั่งยืนยาวนานมานับพันปี พอมาถึงปีพศ หกร้อยสี่สิบ ในยุคสมัยของพระเจ้ากนิษกะมหาราช แห่งราชวงศ์กุสานะ จอมราชาผู้ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ของชมพูทวีป พระองค์มีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ทำนุบำรุงอารามต่างๆมากมาย และอารามแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในอารามที่พระองค์ได้พัฒนาจนกลายเป็นอารามสำคัญแห่งแว่นแคว้น ซึ่งยุคนั้นพระภิกษุสงฆ์ได้เปลี่ยนจากการนับถือนิกายเถรวาทมาเป็นฝ่ายมหายานในฝ่ายของสรวัสติวาทิน พระเจ้ากนิษกมหาราชได้กราบอาราธนาหมู่ภิกษุได้ร่วมกันทำสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่สี่ของฝ่ายมหายาน ณ อารามแห่งนี้ ซึ่งการจะทำสังคายนาพระธรรมวินัยได้นั้น แสดงว่าที่แห่งนี้ต้องเป็นที่สำคัญ เป็นอารามหลวง เป็นอารามประจำแว่นแคว้นจริงๆ แต่ฝ่ายเถรวาทเราไม่ได้นับว่านี่คือการทำสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่สี่ตามรูปแบบของเถรวาท เพราะมหายานเมื่อทำสังคายนาพระธรรมวินัย มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบพระธรรมวินัยให้เป็นไปตามยุคสมัยตามคติของฝ่ายมหายาน เถรวาทเราจึงไม่นับการทำสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งนี้ และที่นี่ก็ดำรงอยู่สืบมายาวนานจนถึงปี หนึ่งพัน เศษๆจากนั้นศาสนาอิสลามได้เข้ามารุกราน ก็ทำลายพุทธสถานทั้งหมดรวมทั้งสถานที่แห่งนี้จนย่อยยับพินาศลงไป ณ ที่แห่งนี้ก็จึงได้ถูกทิ้งให้รกร้างยาวนานมา เมื่อนักโบราณคดีเข้ามาขุดค้นพบที่นี่ เขาได้พบว่าก้อนอิฐแต่ละก้อนที่อยู่ที่นี่มีอายุอยู่ในสมัยช่วงปีพุทธศักราช ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย มาตามลำดับ บริเวณเนินเขานี้ทั้งหมดล้วนแต่เป็นอารามในพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น แม้แต่ชาวท้องถิ่นเองก็ไม่ทราบประวัติความเป็นมาเป็นไปของที่แห่งนี้แล้ว จึงทำให้มีน้อยคนเหลือเกินที่มีโอกาสได้เดินทางมาสู่พุทธสถานแห่งนี้ ก็นับว่าเป็นที่น่าเสียดาย เพราะว่าที่นี่เคยเป็นอารามสำคัญมายาวนานเป็นพันปี แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราตั้งใจเดินทางมาที่นี่ เพื่อจะได้เจริญบทพระธรรมจักรกับปวัตนสูตร ให้เสียงพระสัทธรรมนั้นดังกึกก้องขึ้นมาอีกครั้ง ณ พุทธสถานแห่งนี้ แม้ที่แห่งนี้พระพุทธศาสนาจะสูญสิ้นไปแล้ว แต่พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นยังคงดำรงมั่นคงอยู่ในโลก อีกทั้งความจริงที่ว่าณที่แห่งนี้เคยมีผู้ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากมาย ก็ยังเป็นความจริงที่ไม่อาจมีสิ่งใดมาลบเลือนได้ ด้วยอานุภาพแห่งการมาสักการะบูชาที่นี่ และเจริญพระพุทธมนต์เจริญบทพระธรรมจักรกับปวัตนสูตรนั้น ธาตุจิรังสตังธัมโม ขอพระสัทธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดำรงมั่นคง สืบต่อไปตราบนานเท่านานเทอญ